อัปเดตข่าว สพฐ กระทรวงศึกษาธิการ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมเปิดตัวหลักสูตร ปวช การโรงแรม มหาวิทยาลัยศิลปากรจับมือวาแตวอะคาเดมี่ ปักหมุดหมายสายอาชีพพันใหม่มาตรฐานโลก สพฐ กระชับความร่วมมือหน่วยงานประเทศญี่ปุ่น สร้างวิศวกรนวัตกรรม เพิ่มศักยภาพประเทศในระดับสากล สพฐ หารือโพริยูจากฮ่องกง ร่วมหาแนวทางส่งเสริมโอกาสศึกษาต่อของนักเรียนไทยในระดับอุดมศึกษา รองเลขาธิการกปทเป็นประธานการปฐมนิเทศข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วยการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นประธานการประชุมคัดเลือก ครูผู้เป็นที่รัก กลุ่มโรงเรียนเฉพาะความพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องกลายโอเอข่าวสพฐ.